ทุกวันนี้ก็ต้องดิ้นรนโดยการเย็บผ้าเนี่ยรับซ่อมเสื้อผ้านี่ อยู่ไปวันหนึ่งวันหนึ่งอาทิตย์ก็ออกสองครั้ง เพื่อพอเลี้ยงชีวิตได้ พอพอประทังชีวิตไปได้ สองวันนี่ก็บางทีก็วันบางทีก็ได้สักสามร้อยบาทอย่างเงี้ย สองวันก็ประมาณห้าหกร้อยบาท ก็บวกกับไอ้เงินสูงอายุ สูงอายุอีกหกร้อยบาท พิการอีกแปดร้อยบาท ก็ มันก็สูสีพอไปได้พอไปได้แต่ถ้าเราไม่ออกเลยมันก็ไม่ได้เลยมันก็ไม่พอใช้
وكل زمان فوقك رب عظيم يرعى.
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้กองทุนซะกาตของมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ได้มีโอกาสมาเยี่ยม ผู้ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งอยู่เดียวดาย น่าสงสารมาก เขาเป็นชายร่างพิการที่ไม่มีใครดูแลเลี้ยงนะครับ ตัวเราเพียงอยู่ดายเดียวที่เปลี่ยวเหงา ต้องหากินต้องอดทนทุกบรรเทา ยามโศกเศร้าเฝ้าพระเจ้าด้วยดวงใจ ครับเขาเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งครับที่เราจะได้ไปพบเขานั่นก็คือ สลามอะลัยกุม
ผมสมอฟันเตะ อายุหกสิบเก้าปีเป็นคนพิการ ตั้งแต่พศสองห้าสองเจ็ด สามสิบกว่าปีแล้ว ก็ทุกวันนี้ก็ดำรงอาชีพก็โดยการ ซ่อมเสื้อผ้า ก็ไปเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไปเท่าไหร่เพราะร่างกายมันก็ชักไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เดี๋ยวนี้บวกกับมีโรคอันนี้ ก็รายได้มันก็ลดน้อยลงไปก็วันดีวันนี้ผู้กองเขาเอาสกาดมาให้ ระยะซาก็รอคอยรอน ขอให้ผู้คนที่ให้สกาดมานี้ได้รับริสกีจากอัลลอฮ์อย่างมากๆครับเพื่อจะพยุงให้ชีวิตของผมดีขึ้นกว่านี้จะซาก็รอคอยรอนขอบคุณครับทุกวันนี้ผมก็ต้องไปหาหมออยู่เรื่อยๆสองปีสามปีนู่นแล้วก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาลมา หกเดือน เป็นแผล ที่ก้นเป็นฝี ก็ไปรักษามาหกเดือนก่อนจะรักษาแผลก็ไปตัดขามา ตัดขามาเมื่อปี ห้าห้าห้าหก สองปีควบกัน เพราะติดเชื้อในกระดูก เราต้องตัดขาทิ้งไป ทุกวันนี้ก็ต้องดิ้นรนโดยการเย็บผ้าเนี่ยรับซ่อมเสื้อผ้านี่ อยู่ไปวันหนึ่งวันหนึ่งอาทิตย์ก็ออกสองครั้ง ก็พอเลี้ยงชีวิตได้ ก็รายได้ส่วนหลักก็ได้มาจากเย็บผ้าแล้วก็ เงินรายได้อีกอย่างก็ทางรัฐบาลก็ช่วยกับผู้สูงอายุ เดือนละหกร้อยบาท และผู้พิการอีกแปดร้อยบาทก็เป็นพันสี่ รวมก็บวกกับบวกกับเงินที่ไปเย็บผ้ารับจ้างเย็บผ้าก็พออยู่ได้ แต่ก็อัตคัดอัตคัดออกมา เพราะต้องมีการค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรหลายๆอย่าง และบางทีก็ต้องไปเดินทางไปหาหมอ รักษาตัว เราทดสอบผมใช่พี่นี่ ก็จะซาขอลอขอบคุณอัลเลาะห์ที่อัลเลาะห์ต่อทอให้ผมมีมีความอดทน ทุกวันนี้อยู่ได้ก็เพื่อการละหมาดละหมาดนี่เป็นปัจจัย เราจะได้อยู่จะได้ไม่มีความ กังวล ก็หวังเสบียงวันข้างหน้า ถ้ามีเหลือก็ได้แบ่งปันไป บ้างนิดๆหน่อยๆ ขอบคุณกองทุนซะกาตที่ให้ผมมา และยังได้ให้ช่วยอีกหลายๆคน ได้ซะกาตอันนี้เพื่อดำรงชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้
ฉะนั้นกองทุนซะกาตจึงมีความสำคัญที่อยากจะเชิญชวนพี่น้องได้ร่วมกัน ทำหน้าที่มือบน นำกองทุนซะกาตของท่านเพื่อมอบให้กับบรรดาพี่น้องผู้เดือดร้อนดังกล่าวนะครับ พี่น้องครับ ช่วย เราเพื่อช่วยเขากองทุนซะกาตศรัทธาชนครับ